ตอนที่ 1617 ชายวัยกลางคนในชุดสีเหลืองเกือบจะหมดสติหลังจากที่ถูกจ้องมองโดยสายตาของหลินเทียนที่เต็มไปด้วยจิตสังหารในระยะประชิด ดวงตาของเขาได้ปกคลุมไปด้วยความหวาดกลัวในทันทีไม่กล้าปกปิดสิ่งที่ตนรู้แม้แต่น้อยพร้อมทั้งบอกทุกอย่างที่เขารู้เกี่ยวกับเวทีจักรพรรดิตระกูลหยวนหลังจากที่หลินเทียนได้รับข้อมูลที่เขาต้องการเขาก็เหวี่ยงชายวัยกลางคนในชุดสีเหลืองออกไป ก่อนที่เขาจะก้าวมาปรากฏตัวอยู่ตรงหน้าของหวูยี่ในทันที ไปที่ดาวโบราณหยุนหาวกันเขาได้พูดกับหวูยี่และตอนนี้เขาก็ได้รับข้อมูลทั้งหมดเกี่ยวกับดวงดาวที่จับตัวถูเทียนเซียนไป ซึ่งมันเป็นดวงดาวจักรพรรดิระดับกลางและตอนนี้พวกเขาก็บังเอิญอยู่ระหว่างเส้นทางที่จะไปดวงดาวจักรพรรดินั้นเช่นเดียวกัน แม้ว่านางจะไม่รู้ว่าหญิงสาวเก้าหางที่ปรากฏขึ้นในภาพจิตสัมผัสของชายวัยกลางคนในชุดสีเหลืองก่อนหน้านี้จะเป็นใครแต่นางก็รู้ว่ามันมีความเกี่ยวข้องกับหลินเทียนโดยตรงมิหนำซ้ำเมื่อบวกเข้ากับจิตสังหารที่ปรากฏออกมาทางแววตาของหลินเทียนนั้นมันยังดูแข็งกร้าวเป็นอย่างมากและตัวตนที่แข็งแกร่งอย่างพวกเขาในตอนนี้ก็มีความรวดเร็วราวกับสายฟ้าและเพียงพริบตาพวกเขาก็หายตัวไปจากสถานที่แห่งนี้ในทันที เมื่อมองออกไปยังร่างของหลินเทียนและหวูยี่ที่อยู่ไกลออกไปชายวัยกลางคนที่เหลือทั้งห้าได้แต่ตัวสั่นสะท้านด้วยความหวาดกลัวตอนนี้จิตสังหารที่ปลดปล่อยออกมาจากหลินเทียนนั้นมันน่าสะพรึงกลัวเป็นอย่างมากจนทำให้พวกเขาไม่กล้าแม้แต่จะขยับตัวด้วยซ้ำโดยเฉพาะอย่างยิ่งชายวัยกลางคนในชุดสีเหลืองที่เหมือนกับเป็นอัมพาตไปทั้งตัวจนไม่กล้าขยับแม้แต่น้อย ตัดฉากดวงดาวจักรพรรดิหยุนหาวเมืองลาตี เมืองลาตีนั้นกว้างใหญ่เป็นอย่างมากสำหรับผู้บ่มเพาะบนดาวดวงนี้เพราะว่าบนดาวโบราณนี่จึงถือเป็นขุมพลังที่แข็งแกร่งที่สุดบนดาวดวงนี้ซึ่งถูกปกครองโดยตระกูลหยวนซึ่งพวกเขาก็มีสนามประลองเป็นของตัวเองซึ่งเวทีต่อสู้ของสัตว์ร้ายนี้มีนามว่าเวทีจักรพรรดิซึ่งมันจะรวมเอาสัตว์ร้ายจากทั่วทุกที่เพื่อมาประลองกันและพื้นที่ภายในก็มีข่ายอาคมปิดกั้นเอาไว้เพื่อไม่ให้สิ่งที่อยู่ภายในสามารถหลุดลอดออกมาได้และทั่วทั้งขอบสนามนั้นก็เต็มไปด้วยเลือด ซึ่งในตอนนี้บนเวทีต่อสู้ขนาดใหญ่แห่งหนึ่งเด็กสาวผู้บอบบางและมีเก้าหางกำลังต่อสู้อยู่กับปีศาจวานรที่มีความสูงกว่า30 ฟุตซึ่งทำให้ฝูงชนและผู้ฝึกตนที่อยู่นอกเวทีต่างก็พากันส่งเสียงโห่ร้องด้วยความตื่นเต้นดีใจ เพราะการต่อสู้ในครั้งนี้มันแตกต่างจากเหตุการณ์ปกติอย่างสัตว์อสูรและสัตว์อสูรหรือมนุษย์กับมนุษย์แต่ตอนนี้มันเป็นเด็กสาวผู้มีร่างกายบอบบางกำลังต่อสู้กับยักษ์ใหญ่อยู่บนเวทีซึ่งทำให้หลายคนได้แต่รู้สึกตื่นเต้นและแปลกใหม่กับเหตุการณ์เหล่านี้จิ้งจอกสาวตัวนี้มีพลังต่อสู้ไม่เลวเลยแถมท่วงท่าและร่างกายของนางก็ยังดูดีอีกด้วยหากว่าสามารถพานางขึ้นเตียงได้ด้วยเสน่ห์และความเย้ายวนที่นางปลดปล่อยออกมา มันคงจะดีไม่ใช่น้อย ไม่ไกลจากเวทีประลองนั้น ชายวัยกลางคนในชุดสีฟ้าได้มองไปยังเวทีประลองที่มีเด็กสาวเก้าหางกำลังต่อสู้อยู่ ด้วยสายตาที่ดูชั่วร้าย ก็อย่างนั้นแหละ แต่เจ้าอย่าได้คิด นี่คือท่าต่อสู้ที่โดดเด่นที่สุดในดาวหยุนหาวในตอนนี้ เพียงไม่กี่วันก็สามารถรวบรวมทรัพยากรบ่มเพาะได้มากมาย เช่นนั้นเจ้าอย่าได้คิดจะทำอะไร ข้าเกรงว่ามันอาจจะส่งผลต่อการต่อสู้ข้างหน้าได้ และมันอาจจะส่งผลกระทบต่อการเจริญรุ่งเรืองของดาวดวงนี้ก็เป็นได้ ซึ่งเราไม่สามารถจะจัดการกับเรื่องราวเหล่านั้นได้ ซึ่งชายวัยกลางคนในชุดสีน้ำตาลที่อยู่ถัดจากเขาได้กล่าวขึ้น แม้อีกฝ่ายจะพูดเช่นนั้น แต่ความชั่วร้ายในแววตาที่อีกฝ่ายแสดงออกมา ก็ไม่ต่างจากชายชุดสีฟ้าแม้แต่น้อย บุ้ม เสียงคำรามดังขึ้น ภายในเวทีต่อสู้คลื่นพลังปีศาจได้ผวยพุ่งขึ้น พร้อมกับเสียงคำรามของวานอนที่ทำให้เวทีต่อสู้ต้องสั่นสะเทือนราวกับมันจะพังทลายลงได้ทุกเมื่อ แต่อย่างไรก็ตาม มันก็เป็นเรื่องยากที่เวทีนี้จะพังทลายลง เพราะมันถูกปกคลุมไปด้วยข่ายอาคมมากมาย และพลังต่ำกว่าระดับอนันตการไม่สามารถสร้างความเสียหายให้กับมันได้แม้แต่น้อย และในเวลาเดียวกัน บนเวทีต่อสู้ มันก็ถูกปกคลุมไปด้วยม่านพลังของอนันตการ ซึ่งมันได้ปิดกั้นพื้นที่การต่อสู้กับคนดูออกจากกัน ซึ่งทำให้การโจมตีและเลือดที่อยู่ภายในนั้น ไม่สามารถลอดผ่านออกมาจากเวทีประลองได้ บนเวทีต่อสู้ในตอนนี้ เด็กสาวผู้มีเก้าหาง เนื้อตัวได้เปื้อนไปด้วยเลือด พร้อมกับใบหน้าที่ดูอิดโรย ซึ่งเป็นเวลาหลายเดือนที่นางถูกบังคับให้ต่อสู้ทั้งกลางวันและกลางคืน บนเวทีจักรพรรดิแห่งนี้ และแก่นแท้พลังของนางก็แทบจะเหือดแห้งแล้วในเวลานี้ เสียงคำรามของปีศาจวานอนได้ดังขึ้น ซึ่งท่าทีของมันดูดุร้ายเป็นอย่างมาก และระดับพลังของมันหากเทียบกับผู้บ่มเพาะมนุษย์แล้ว ก็อยู่ที่เขตแดนกึ่งนิรันดร์อมตะ และเด็กสาวที่อยู่กลางเวทีประลองในตอนนี้ แม้ว่านางจะปลดปล่อยเทคนิคการต่อสู้ที่ไม่ธรรมดาออกมา แต่ในเวลานี้เมื่อเผชิญหน้ากับปีศาจวานอนที่ทรงพลังนี้ นางก็เสียเปรียบอยู่หลายครั้ง เพราะหลังจากที่มันตะปบออกไป นางก็ได้กากเลือดออกมา จิ้งจอกสาวตัวนี้คงจะไม่ไหวแล้ว มันคงจะไม่ง่ายที่นางจะสามารถเอาชนะปีศาจวานอนตัวนี้ได้ เพราะปีศาจวานอนตัวนี้แข็งแกร่งกว่าสัตว์ร้ายกึ่งนิรันดร์อมตะทั่วไป จิ้งจอกสาวตัวนี้เอาชนะสัตว์ร้ายกึ่งนิรันดร์อมตะติดต่อกันไปแล้วถึง2ตัว และแก่นพลังของนางน่าจะใกล้หมดแล้วในตอนนี้ และตระกูลหยวนเองก็ได้ปล่อยสัตว์ร้ายกึ่งนิรันดร์อมตะออกมาอีกตัวในทันที ซึ่งมันทรงพลังและแข็งแกร่งกว่าสัตว์ร้าย2ตัวก่อนหน้านี้ซะอีก ดูจากสถานการณ์ในปัจจุบันแล้ว คงจะจบไม่สวยเป็นแน่ ผู้ฝึกตนหลายๆคนได้แต่พูดคุยกัน ซึ่งในเวลาเดียวกันนั้น บนศาลาที่อยู่ห่างออกไปไม่ไกลจากเวทีต่อสู้ ชายวัยกลางคนในชุดสีฟ้า และชายวัยกลางคนในชุดสีน้ำตาล ซึ่งเป็นผู้รับผิดชอบเวทีต่อสู้จักรพรรดินี้พลันมีสีหน้าไม่สู้ดีนัก บัดซบจงมอบชัยชนะให้กับข้าเดี๋ยวนี้ ชายวัยกลางคนในชุดสีฟ้า ได้แต่จ้องมองออกไปทางหญิงสาวเก้าหาง พร้อมกับกำหมัดเอาไว้แน่น ซึ่งกฎของเวทีประลองจักรพรรดินี้ เมื่อการต่อสู้เริ่มต้นขึ้น จะไม่สามารถหยุดการต่อสู้กลางคันได้ เว้นแต่จะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเสียชีวิตลง แม้พวกเขาจะเป็นเจ้าของเวทีประลองนี้ แต่หากพวกเขายื่นมือเข้าไปสอด มันก็จะทำให้ชื่อเสียงเวทีประลองของพวกเขา ลดถอยลงในไม่ช้า ซึ่งในตอนนี้พวกเขาค่อนข้างที่จะรู้สึกเสียใจในภายหลัง ที่ได้ปล่อยปีศาจวานรตัวนี้ลงไป หลังจากที่นางสามารถเอาชนะปีศาจกึ่งนิรันดร์อมตะได้ถึง2ตัวในครั้งเดียว ซึ่งนั่นมันก็ทำให้นางไม่มีเวลาพักหายใจเลยแม้แต่น้อย และในเวลานี้เสียงคำรามอันดุร้ายของวานรปีศาจได้ดังขึ้น ก่อนที่หญิงสาวเก้าหางจะถูกวานรปีศาจนี้โจมตีครั้งแล้วครั้งเล่า และเมื่อเวลาผ่านไป พลังทั้งหมดของนางก็เริ่มอ่อนแอลงเป็นอย่างมาก มีชีวิตอยู่ข้าต้องมีชีวิตอยู่ เพื่อเผยแพร่ความเชื่อให้กับอาจารย์ ข้ามผ่านดวงดาวมามากมายข้าไม่สามารถตายที่นี่ได้ ไม่ เด็กสาวได้แต่พึมพำกับตัวเอง น้ำเสียงของนางอ่อนแออย่างหาที่เปรียบไม่ได้ ซึ่งในตอนนี้นางได้นอนจมกองเลือด หลังจากที่ถูกปีศาจวานรโจมตีครั้งแล้วครั้งเล่า และพยายามดิ้นรนอย่างสุดกำลังเพื่อจะลุกขึ้น แต่มันก็ไม่สามารถทำได้ ซึ่งปีศาจวานรในตอนนี้ได้ส่งเสียงคำรามออกมาอย่างดุร้าย พร้อมทั้งปลดปล่อยกลิ่นอายอันน่าสะพรึงกลัว เข้าใส่เด็กสาวเก้าหางในทันที แม้แต่จะยืนก็ยังทำไม่ได้ ให้ตายเถอะ ที่ด้านนอกเวทีประลอง ผู้ฝึกตนมากมายได้กล่าวขึ้น แต่ในคำพูดเหล่านี้กลับไม่ปรากฏความเห็นอกเห็นใจเลยแม้แต่น้อย แต่บนใบหน้าของพวกเขาได้แต่แสดงท่าทีตื่นเต้นออกมา ขณะจ้องมองออกไปยังเวทีประลองราวกับกำลังรอช่วงเวลาที่เด็กสาวกำลังจะถูกวานรตัวนี้จัดการ กำลังจะถูกวานรตัวนี้จัดการ และในวินาทีต่อมานั่นเอง ปีศาจวานรตัวนั้นที่พุ่งตรงเข้าหาเด็กสาว พร้อมกับม่านตาที่เต็มไปด้วยความกระหายเลือด ก่อนที่มันจะกางกรงเล็บ แล้วตะปบเข้าใส่นางอย่างรุนแรง และด้วยการโจมตีที่รุนแรงเช่นนี้ นางที่นอนจมกองเลือด และไม่สามารถต่อต้านอะไรได้ คงได้ถูกสังหารอย่างแน่นอน และในเวลานี้เอง เสียงคำรามของกระบี่จากสถานที่ไกลๆได้ดังขึ้น พร้อมกับคลื่นกระบี่ที่ฟาดฟันลงมาจากฟากฟ้า ซึ่งทำให้ม่านพลังที่ป้องกันเวทีต่อสู้นี้แหลกเป็นเสี่ยงๆพร้อมกันนั้น ปีศาจวานรและเวทีประลอง ต่างก็แหลกเป็นเสี่ยงๆเช่นเดียวกัน สนามประลองได้พังทลายลง และเต็มไปด้วยเศษฝุ่นมากมาย ก่อนจะมีร่างสองร่างปรากฏขึ้นเหนือเวทีประลองแห่งนั้น ซึ่งนั่นก็ไม่ใช่ใครอื่น นอกจากหลินเทียนและหวูยี่ ก่อนที่หลินเทียนจะกวาดตามมองออกไปยังแอ่งเลือด ซึ่งมีเด็กสาวเก้าหางกำลังนอนทุรนทุราย ซึ่งเขาในตอนนี้ได้ก้าวเดินออกไป พร้อมกับประคองนางขึ้น จากนั้นพลังเทวะสีทองก็ค่อยๆไหลซึมเข้าสู่ร่างกายของนาง ก่อนจะห่อหุ้มร่างกายของนางเอาไว้ และทำการฟื้นฟูอาการบาดเจ็บของนางอย่างรวดเร็ว ซึ่งใบหน้าของเด็กสาวในตอนนี้เปื้อนไปด้วยเลือด ขณะที่เปลือกตาของนางสั่นไหว ขณะจ้องมองออกไปทางหลินเทียน แม้การมองเห็นจะพร่ามัว และแทบจะไม่สามารถแยกรูปลักษณ์ของหลินเทียนได้ แต่ถึงกระนั้นนางก็ได้ตัวสั่นในทันที อาจารย์ ไม่เป็นไร ข้าอยู่ที่นี่แล้ว หลินเทียนได้กล่าวขึ้นเบาๆ หญิงสาวเก้าหางที่อาบไปด้วยเลือดผู้นี้ไม่ใช่ใครอื่น แต่กลับเป็นลูกศิษย์คนที่สองที่เขาได้รับเอาไว้ตอนที่เขากลับไปยังโลก ซึ่งเขาในตอนนี้ก็ได้ทำลายโซ่ตรวนทั้งหมดออก พร้อมกับพลังเทวะสีทองที่ดูอ่อนนุ่ม ค่อยๆไหลซึมเข้าสู่ร่างกายของถูเซียนเซียนอย่างบ้าคลั่ง ซึ่งทำให้อาการบาดเจ็บของนางเริ่มฟื้นตัวอย่างรวดเร็ว ในเวลาเดียวกัน ความเย็นเยือกจากจิตสังหารอันรุนแรงก็ได้ถูกปลดปล่อยออกไป ก่อนจะเข้าปกคลุมลานประลองจักรพรรดิแห่งนี้ในทันที ซึ่งถึงขั้นทำให้ท้องฟ้าต้องสั่นสะเทือนเลื่อนลั่น